สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเจนอีกแล้วนะคะ เมื่อวานเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ข้าวชนิดต่างๆ การทำนา อาหารที่ทำจากข้าว แล้วก็ ประโยชน์ของข้าวไปแล้วนะคะ ส่วนในวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างลักษณะของต้นข้าวกันนะคะเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นต้นข้าวไหมคะ เคยใช่ไหม เด็กๆรู้ไหมคะว่าส่วนประกอบของต้นข้าวมีอะไรบ้างคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ โอเค ถ้าอยากรู้แล้ว ไปฟังคุณครูเจนจะเล่าให้ฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาฝึกท่องคำคล้องจองข้าวกันก่อนนะคะเด็กๆ ท่องตามคุณครูนะคะ ข้าวเหนียวข้าวเจ้า ชาวไทยทุกถิ่น ปลูกเอาไว้กิน บ้างเอาไว้ขาย ข้าวหอมมะลิ นิยมทั่วไป ช่วยสร้างรายได้ ให้ชาวนาเอ่ย ทีนี้ ท่องไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ข้าวเหนียวข้าวเจ้า ชาวไทยทุกถิ่น ปลูกเอาไว้กิน บ้างเอาไว้ขาย ข้าวหอมมะลิ นิยมทั่วไป ช่วยสร้างรายได้ ให้ชาวนาเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ทีนี้เรามาดูรูปร่างลักษณะของต้นข้าวกันนะคะ ลักษณะของต้นข้าวนะคะ ก็จะมีรากนะคะ เด็กๆดูลูกศรสีแดงนะคะ คุณครูจะชี้ไปที่รากของต้นข้าวนะคะ รากของต้นข้าวก็จะเป็นรากฝอย จะช่วยยึดลำต้นแล้วก็ดูดธาตุอาหารและก็น้ำในดินนะคะ เพื่อที่จะไปเลี้ยงลำต้นข้าวนะคะ ให้เจริญเติบโต ต่อมาก็คือลำต้นนั่นเองนะคะ เด็กๆ ลำต้นก็จะแบ่งเป็นป้องๆนะคะ ความยาวของป้องก็จะแตกต่างกันไปตามสายพันธุ์ ต่อมาก็คือใบข้าวนะคะ ใบข้าวก็จะมีใบ ยาวเรียวนะคะ ใบสุดท้ายของใบข้าวของต้นข้าวนะคะ ก็จะอยู่ติดกับรวงข้าวนะคะเด็กๆ ต่อมาก็คือรวงข้าวนะคะ รวงข้าวก็คือส่วนช่อดอกของใบข้าวก็จะมีเมล็ดข้าวอยู่ด้วยนะคะ ตรงรวงข้าว เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างลักษณะของต้นข้าวไปแล้วนะคะ ทีนี้นะคะก่อนจากกันไป คุณครูก็มีเกมมาให้เด็กๆเล่นนะคะ ให้เด็กๆลองทายกันนะคะ ถูกผิดไม่ว่ากันนะคะ ให้เด็กๆนะคะลองตอบ ในใจนะคะ แล้วดูว่าเด็กๆจะตอบถูกไหม ข้อที่1สัตว์ชนิดใดใช้ในการไถนาในอดีต เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย เมื่อวานคุณครูได้เล่าให้ฟังแล้วว่าในสมัยก่อนหรือว่าในอดีตยังไม่มีรถไถนา มนุษย์เราก็จะ นำสัตว์ชนิดหนึ่งมาไถนานะคะ ลองทายมาดูนะคะ สัตว์ชนิดแรกนะคะคือตัวอะไรคะ ช้าง มนุษย์ได้นำช้างมาไถนาไหมในอดีต ต่อไป หรือว่า มนุษย์นำม้ามาไถนา หรือว่า ควาย มนุษย์นำควายมาไถนา สัตว์ สามชนิดนี้คือชนิดไหนนะ ที่มนุษย์หรือว่าคนเรานำมาไถนาในอดีต คุณครูจะจับเวลา 5 วินาที เด็กๆลองทายมาดูนะคะ ติ๊กตอก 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 หมดเวลาค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยให้เด็กๆดูนะคะ ว่าเด็กๆแต่ละคนจะทายถูกไหม ก็คือควายนั่นเองนะคะในอดีต คนเรานะคะนำควายมาไถนานะคะเด็กๆ ไหนใครตอบถูกบ้างคะโหเก่งมากๆเลย ทีนี้เรามาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่2ข้อสุดท้าย โจทย์ถามว่าอาหารชนิดใด ไม่ได้ทำมาจากข้าว อาหารชนิดใดไม่ได้ทำมาจากข้าว 1ขนมปังใช่ไหมขนมปังได้ทำมาจากข้าวไหม 2บวชฟักทองบวชฟักทองได้ทำมาจากข้าวไหม แล้วก็3ข้าวหลาม อันไหนนะที่ไม่ได้ทำมาจากข้าว ลองทายมาดูสิ คุณครูจะจับเวลา5วินาทีเหมือนเดิมพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้ว ลองทายเลยค่ะ ติ๊กตอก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 หมดเวลา เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยให้ฟังนะคะ ก็คือบวชฟักทองนั่นเองนะคะที่ไม่ได้ทำมาจากข้าวนะคะก็คือนำฟักทองนะคะ มาบวชใส่น้ำตาลแล้วก็น้ำกะทินะคะเด็กๆไหนใครทายถูกบ้าง โอ้โหทายถูกกันทั้งนั้นเลยเก่งมากๆค่ะ เราได้เรียนรู้ลักษณะของข้าว นะคะจบลงไปแล้วและก็ได้เล่นเกมกันจบลงไปแล้วนะคะวันนี้คุณครูเจนนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ ในครั้งต่อไปนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย